สบายดีสบายดี PFC เบิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามเช้าเนาะมื้อนี้กะหากอะ10โมงใกล้สิเข้า11โมงทุกคนกะฝากสบายดีสวัสดี PFC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศทุกๆคนที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้มื้อนี้ทุกคนน้องลี่มีนัดกับสาวไทยใหญ่ก็คือพี่ บัว บ่แม่นพี่หอมท่าเดือเนาะทุกคนเนาะซึ่งแต่ก่อนน้องลี่ปีกายนี้น้องลี่ก็เคยเฮ็ดคลิปลมกับเพิ่นเนาะเฮ็ดคลิปโทรลมกับเพิ่นมื้อนี้เนื่องจากว่า PPFC ขอฮ้องกันมาหลายมื้อนี้น้องลี่เลยจะมาจัดให้อีกเทื่อนึง กะแบบดนๆจึงได้โทรลมกันเทื่อนึงเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่น้องลี่ก็มีเวียกที่ต้องรับผิดชอบเอื้อยเพิ่นก็มีหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดเฮาก็นัดกันได้ตั้งแต่น้องลี่เริ่มเฮ็ดเบาอย่างพู้นแหละเนาะแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ คาธุระน้องลี่ก็คาธุระแล้วก็เลยว่าบ่เวลาบ่ตรงกันหากับมื้อนี้เอื้อยเพิ่นทักมาหาว่าอันวันนี้พี่ว่างว่าซั่นน้องว่างไหมมื้อนี้น้องลี่ก็เลยว่าว่างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเพิ่น พี่ FC บ่ต้อง ตกใจเวลาคันน้องลี่ลมกับเอื้อยเพิ่นโดนเนาะตอนนั้นน้องลี่ลมกับพี่บัวฟองประมาณ40ปลายนาทีพี่ FC ว่า อันคุยนานไปนึกว่าดูหนังสั้นเพิ่นว่า <laughs> โอเคคลิปนี้น้องลี่ก็ยังบ่แน่ใจว่าสิได้ลมกันจักนาทีอีกอย่างโทรศัพท์ตัวนี้เป็นของหลานนี่แม่นอันบันทึก ได้บ่หลายเนาะเพราะว่าความจำ60 กิก 60 GB เนาะทุกคนเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปลมน้ำเพิ่นกันเลยเนาะ น้องลีนัดไว้11โมงเอื้อยเพิ่นก็พอดีว่างพอดีน่าจะคุยกันแป๊บเดียวเพราะว่าน้องลีก็มีธุระที่ต้องไปต่อเอื้อยเพิ่นก็มีธุระที่ต้องเฮ็ดสินะทุกคนนี่ ตอนลมขออนุญาตใส่ฟิลเตอร์เพราะว่ากลัวพี่เพิ่นตื่นน้องลีไปค่าไฟมายังบ่ออกหมดเทื่อโอเคปะ
ใส่ฟิลเตอร์เหมือนกันลองดูไม่เคยใส่นะเนี่ย
สบายดีเด้อ
สบายดีเช่นกัน วันนี้พี่รจนาไม่มาเหรอ โอ้
พี่รจนาอยู่เวียงจันทน์
ว้าวไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเหรอ
นานๆที จึงมาเทื่อนึง <coughs>
อ๋อนึกว่าอยู่บ้านเดียวกัน
โอ้กะเพิ่นแต่งงานแล้วเพิ่นย้ายออกไปอยู่อีกเฮือนหนึ่งแล้ว
อ๋อแต่งงานแล้วเหรอ
โดย
ไม่เห็นงานเลยอ่ะไม่เห็นงานเขาโพสเลย
<laughs>
ว่าแต่งงานแล้วเหรอ
แต่งตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนล่ะ
อ๋อ นึกว่าตอน
<laughs>
เคยคุยกันนึกว่ายังเป็นสาวโสดอยู่
เออ
<laughs> น้องเลียน้องเลียไม่มีแฟนเหรอ
ยังโสด
ไปกินข้าวหรือยัง
กินแล้วกินแต่ตอน7 โมง
โอ้ย ตอนนี้ก็จะกำลังจะกินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ
แม่นอันเว้าภาษาลาว เว้าภาษาลาวก็เข้าใจว่ะ
เข้าใจอยากให้น้องดีภาษาลาวนี่แหละเพราะว่ามันม่วนดี
โอ้ โอ้
แต่พูดไม่เป็นนะ
แต่ว่าฟังออกอยู่เนาะ
ฟังออกอยู่
โอ
แต่ว่าอันไหนที่ไม่ฟังไม่ออกก็เดี๋ยวจะถามเอง
้ โดยโดย
นะ <laughs> น่ารักเวลาพูดภาษาเราอะ
<laughs> เป็นจั่งใดไปลิ้นไทยม่วนอยู่บ่
อยากเจอ จังเลย อ่า ม่วนม่วนคัก
อืม
<laughs> ใช่ไหมพูดอย่างนี้ใช่ไหม
โดย <laughs>
<laughs>
ไป
แล้วน้องเดียไปเมืองไทยไปที่กรุงเทพใช่ไหมเห็นที่เห็นไปในคลิปอะ
บ่ไป
ไปกรุงเทพเหรอ
ไปแต่อุดร อุดรหั้นสิใกล้
อ๋อ
ใกล้ลาว ก็เลยว่าไปแถวอุดร
อ๋ออุดรนี่เป็นอีสาน
แม่นแม่น
อ๋อ แบตสำรองลืมเอามาเลยอะไฟจะหมดอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ลืมเอาสายมาด้วย อืม
ไป
แล้วไปอะไรตอนนี้ด่านเปิดแล้วไม่มาเที่ยวทางฝั่งภาคเหนือบ้างเหรอ
โอ้เปิดแล้วเนาะ บ่แน่ใจว่าคันไปจากลาวพี่ต้องไปข้ามด่านใด
อืม เช่นกันพี่ก็อยากไปเที่ยวเมืองลาวไม่รู้เขาไปกันทางไหนเลยด่านเมืองลาวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
แม่นเนาะบ่ค่อยเห็นคนลาวที่ไปทางภาคเหนือส่วนหลายเพิ่นจะไปทางแถวหนองคายแถวภาคอีสาน
อันนี้มานะพี่อูล่องซานอ่ะ อูน้องอูล่องซานใช่ไหมอันนี้มาอยู่นะ
โดย แต่ว่าเพิ่นจะไปทางไทย
มา
เพิ่นอยู่ไทยแล้วเพิ่นไปเลยอันนี้บ่แน่ใจว่าอยู่ลาวแล้วไปเลยหั้นสิไปจั่งใด
แล้วน้องลีอยู่ใกล้ๆแถวสามเหลี่ยมทองคำไหม
บ่ สามเหลี่ยมทองคำหั้นสิอยู่ภาคเหนือ
บอเลยเหรอ อ๋อไกลเหรอ
แม่นไกลแฮง
อ๋อ
โอ้บ่อนที่พี่หอมอยู่สิอยู่แถวสามเหลี่ยมทองคำว่ะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ใกล้สามเหลี่ยมทองคำแต่เคยไปมาถ้า อะไรอ่ะ ถ้าวันหน้าไงอยากเจอน้องดีอะไรเงี้ยจะได้เจอกันอย่างเงี้ยถ้าอยู่ใกล้ๆสามเหลี่ยมทองคำก็อาจสามารถเจอกันได้ไง
อืมบ่ได้อยู่ไกล
พี่ก็จากบ้านพี่ไปที่อะไรนะที่สามเหลี่ยมทองคำก็ไกลอยู่เหมือนกันต้อง เข้าเมืองไทยก่อนอะแล้วก็ถึงจะมาที่สามเหลี่ยมทองคำได้
อ๋อแสดงว่าเคยมาลาวละ
ไม่เคย อยู่ฝั่งไทยนั่นแหละตรงสามเหลี่ยมมองเห็นเฉย้
เห็น โอ
ๆเคยไปครั้งหนึ่งที่ล่าสุดที่ไปเที่ยวสกายวอล์กนั่นแหละ
อืม
ไปตอนนั้น
ไปจักมื้อหันไปเที่ยวไทย
น่าจะ2-3 วันเองอะ
โอ้
ไปเชียงรายนี่ไปวันเดียวแต่ว่าไปแม่สายนี่2-3 วัน
บ่ไกลว่าจาก
แล้วตอนนี้มีไงวางแผน
หึ
มีวางแผนมาที่ไทยอีกไหม
แม่นวางแผนว่าจะไปช่วงสงกรานต์บ่แน่ใจว่าสิไปกรุงเทพหรือว่าสิไปแถวเชียงใหม่
อ่า
ไกลบ่จาก
ถ้า
หึ
ฮะ
<laughs>
อะไร <laughs> จะพูดอะไรพูดก่อนเลย
อันไกลบ่จากอัน จากท่าจากท่าเดื่อมาเชียงรายเชียงใหม่ไกลบ่ หือ โอ้ยสัญญาณเน็ตตัด
อะไรน้องวีรู้จักเชียงลาบไหมเชียงลาบอ่ะ ไม่รู้เหรอเชียงลาบจะติดกับสะพานลาวเลยนะ แต่ว่าสะพานลาวตรงนี้เขาไม่ให้ข้ามเขาไม่ให้เราเข้าไปเมืองลาว
อ๋อ อ๋อทำไมเหรอ เป็นหยัง
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้เขาก็เปิดให้ไปแหละแต่ว่า มันไปยากอ่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเวลาเราข้ามไปแล้วมันจะเป็นเหมือนบ้านนอกอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีตึกสูงๆไม่มีอะไรเลยมันก็เหมือนแบบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ทางนี้ แต่เป็นคนลาวนะ
อ๋อ
เป็นอาขาลาหูเนี่ยแต่เขาพูดภาษาลาวนะ
อ๋อ
อืม ไม่เคยได้ยินเหรอ
บ่เคยบ่เคยรู้มาก่อนเลย
จริงเหรอ <laughs> ไม่รู้เมืองลาวนี่เป็นเมืองที่ใหญ่ไหมกว้างไหม
อืม กะบ่ค่อยเป็นบ่ค่อยใหญ่
ถ้าไม่ค่อยใหญ่ก็จะรู้สิว่าเชียงรากอยู่ตรงไหนอะไรมันก็ ไม่รู้ว่าเมืองลาวทางนี้เขาเรียกว่าเมืองอะไรก็ไม่รู้
เชียงลาบ
แต่มันเป็นสะพาน
เชียงลาบเป็นเมืองที่อยู่ลาวหวะหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไส
ไม่ไม่อยู่ทางฝั่งพม่า
อ๋อ
เชียงรากเป็นทางฝั่งพม่า
อืมบ่เคยรู้
<laughs> แล้ว สะพานที่น้องลีข้ามไปปกตินี่คือจะอยู่ทางภาคอีสานเลยเหรอ
แม่นเป็นสะพาน อ่าสะพานมิตรภาพลาวหนองคาย
หนองคายหนองคายอยู่จังหวัดอะไรอะ
เวียงจันทน์หนองคาย
หนองคายจังหวัดอะไร
หนองคาย หนองคายก็
ก็
น่าจะจังหวัดหนองคาย
น่าจะจังหวัดเลยเนาะ จังหวัดหนองคาย
แม่น
เออ หนองคายนี่อยู่ภาคอีสานเหรอ
แม่นอยู่ภาคอีสาน
ที่ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าอยากมีโอกาสไปเที่ยวเมืองลาวเหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะไกลมากเนาะถ้าไปทางภาคอีสานอ่ะ
แม่นน่าจะไกลถ้าข้ามทางแถว บ่อแก้วแถวอันคาสิโนหั้นนะน่าจะบ่ไกลแถวสามเหลี่ยมทองคำ ถ้าข้ามหั้นแล้วก็มาทางลาวเลยก็น่าจะบ่ไกล
อ่ะ
แต่ก็บ่เคยไปจักเทื่อ
เอาวันนั้นนะพี่ไปสามเหลี่ยมทองคำที่เห็นคาสิโนใหญ่ๆเลยที่เป็นสีทองอ่ะ น้องดีเคยมาไหมตรงนั้นเคยมาไหม
บ่ บ่เคย
ไม่เคยเหรอ
มันอยู่ภาคเหนือของลาวพู้นนะ
อ๋อ
แล้วน้องนี่อยู่ภาคกลาง
อ๋อ ภาคเหนือภาคกลางมาหากันนี่ไกลไหม
กะ ขี่รถก็น่าจะประมาณมื้อหนึ่ง
นั่งรถประมาณ นั่งรถกี่วันหนึ่งวันนึงเหรอ โอ้งั้นก็ไกลสิแสดงว่าเมืองลาวก็น่าจะกว้างน่าจะใหญ่มากอ่ะ น่าจะใหญ่มากอ่ะถ้างั้นอ่ะ หรือว่านั่งรถประมาณ2-3 ชั่วโมง4-5 ชั่วโมงเนี่ยไม่ใช่เนาะ
ถ้านั่งรถประมาณ2-3 ชั่วโมงนี้แม่นอยู่ที่อยู่บ่อนอยู่ลองซานนี้ไปเวียงจันทน์ตัวเมืองเวียงจันทน์หั้นประมาณ2-3 ชั่วโมง
อ๋อ โอ้ไกลมากเลยอ่ะ ที่อยากไปเที่ยวเวียงจันทน์เพราะว่าเวียงจันทน์นี่จะมีตึกสูงๆเหมือนเมืองไทยเลยใช่ไหม
แม่นแม่น
เห็นเขาพูดกันนะแต่ว่ายังไม่เคยไปเพราะว่าเขาบอกว่าเมือง อะไรนะ เมืองลาวนี่คือที่เวียงจันทน์อาจจะเป็นเมืองหลวงเลยใช่ไหม
แม่น
อืม เพราะว่าอยากจะลองไปดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยว
โดยมาเที่ยวแล้วอย่าลืมแชตหาเด้อ
อ่าได้แต่ว่าต้องมาคนละครึ่งทางนะ
แม่นแม่น
เพราะว่าต่างคนก็ได้ต่างอยู่ไกลไงจะได้เจอตัวกันอะไรจะได้เจอตัวจริงกันอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอกันที่ฝั่งไทยเนาะน้องดีก็มาจากลาวพี่มาจากฝั่งพม่าอะไรเงี้ยมาเจอกันที่เมืองไทยอย่างเงี้ย
ถ้าพี่หอมไปกรุงเทพ ก็น่าจะได้เจอกันอยู่ไกลบ่จากอัน ท่าเรือไปกรุงเทพ
ใกล้
โอ้
ใกล้ถ้านั่งรถก็ หนึ่งคืนแหละ
โอ้
คืน ก็ประมาณ12 ชั่วโมงอ่ะนั่งรถ12 ชั่วโมง
โอ้พี่หอมเคยมาแล้วบ่
นั่งรถ
กรุงเทพ
เคย
โอ
เคย้อยู่
เป็นจั่งใด
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วถ้าจะไปต้องทำมีพาสปอร์ตก่อนนะพี่หอมไม่มีพาสปอร์ตไง
อืมเอาตอนอันไปไทยหั้นใช้หยัง ช่วงแล้วนี่
ตอนนั้นก็ใช้พาสปอร์ตอยู่แต่ว่ามันหมดอายุไปแล้วไงด่านก็ปิดไป3 ปีเกือบ4 ปีใช่ไหมก็ไม่ได้ต่อแล้วก็หมดอายุไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ต่อไงมันหมดอายุมันก็ใช้ไม่ได้แล้วต้องทำใหม่อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ
อืม ต้องทำใหม่ถึงจะไปได้ อยากจะไปกรุงเทพมากตอนเนี้ยยังไม่ไปไม่ได้
ตอนไปกรุงเทพหั้นแต่ตอนใด
โอ้ตั้งแต่ยังเป็นสาวๆล่ะนานแล้ว
โอ
ผ่านมา
้
ผ่านมา7-8 ปีแล้วมั้ง5, 6, 7 ปี7-8 ปีแล้วแหละ
โอ
ผ่าน้มา นานมากแล้ว ไม่ได้เข้าไทยนานมากอ่ะ ตอนนี้ถ้าไปก็จำทางไม่ได้แล้วไปทางไหนอะไรเงี้ยอยากไปอยู่เหมือนกันอยากไปเที่ยวทะเล
สิบ สิบกว่าปีเนาะ โอ้พี่หอมเคยเห็นทะเลแล้วบ่
เคยอยู่ก็อยากพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ยเคยเห็นนะเคยเห็นแล้ว
อืม
อืม
เคยไป10 กว่าปีป่านนี้ก็คือสิแบบ เกือบว่าจื้อบ่ได้แล้วเนาะ
แปลงเยอะ อืมน่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะละ แล้วน้องดีเคยไปหรือยัง
ยังเคยไปได้เทื่อเดียวไปอุดรนั่นแหละ
เหรอ แต่เห็นอะไรนะ ที่รจนานี่คือไปถึงอันนี้ไม่ใช่เหรอไปถึงกรุงเทพแล้วใช่ไหม
แม่นแม่นไปถึงกรุงเทพ ช่วงแล้วนี่แหละ
ไปที่วัดเห็นไปที่อะไรนะวัดพระแก้วด้วยใช่ไหมเนาะ เห็นคลิปเขาอยู่ อยากไปมากเลยอ่ะแต่ยังไปไม่ได้ น้องดีทำพาสปอร์ตแล้วไม่ใช่เหรอน้องดีนี่คือไปได้แล้วเนาะ
แม่นละไปได้แล้ว กะว่าจะไปช่วงสงกรานต์ถ้าทุกอย่างมันโอเคก็น่าจะไปช่วงสงกรานต์เพราะว่าพี่ฝนคนดอยท่านเพิ่นก็ทักหาว่าเพิ่นก็จะไปอัน ลินสงกรานต์อยู่กรุงเทพว่าซั่น
อ๋อ สงกรานต์กรุงเทพอะสนุกสนุกแถวแถวข้าวสารอะไรแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้แต่ไม่รู้ว่าเขายังเปิดให้เล่นอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อยู่อัน อยู่แถวพี่หอมอยู่เพิ่นก็ลิ้นสงกรานต์บ่
เล่น
อ๋อแปลว่า
ก็จะสาดน้ำตามบ้านตามข้างถนนอะไรอย่างนี้แหละสาดแบบ น่าจะคล้ายๆเหมือนบ้านน้องดีแหละพี่คิดว่านะ
โอ้เกือบคือกันเลยเนาะ
อืมคิดว่านะคิดว่านะแต่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเห็นที่เมืองลาวเขาสาดน้ำกันยังไง
อืม
เราก็อยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็สาดน้ำใครขับมอเตอร์ไซค์ขับรถมาก็สาดอย่างเงี้ย
อยู่พี่ก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นที่ทางฝั่งไทยไม่ใช่แบบนั้นนะ ที่กรุงเทพอ่ะพี่เคยไปเที่ยวสงกรานต์ที่กรุงเทพนี่คือ เขาจะปิดถนนเลยนะปิดถนนแล้วก็แบบเดินแล้วก็เอาแป้งปาดหน้ากันอย่างนี้เลยนะแล้วก็สาดน้ำอย่างนี้เลย
โอ
ไม่มีร้ถวิ่งเลยนะถนนใหญ่ๆเลยแล้วก็คนอ่ะมีทั้งต่างชาติคนไทยคนอะไรเยอะแยะเลยอ่ะเคยไปนะคะเท่าที่จำได้อ่ะ
อ
ก็เป็นืแบบนั้น
ม
แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังมีอย่างนั้นอยู่ไหมแล้วก็มีเวทีใหญ่ด้วยนะ มีเวทีแล้วก็เขาตีฟองแบบฟองอ่ะอันเนี้ยฟองผงซักผ้าหรือเปล่าฟองอะไรเขาปล่อยฟองมาเยอะมากอย่างเงี้ย
โอ้แบบนั้นแหละเนาะ
แล้วก็ร้องเพลงบนเวทีใหญ่เลยนะฮะ
แบบนั้นแหละจึงคัก
เออนั่นแหละก็อยากไปเห็นเนี่ยแค่พูดยังตื่นเต้นเลย ลองไปดูลองไปดูเพราะว่าประเทศไทยกับประเทศเรามันไม่เหมือนกัน
แม่นน่ะ
อืม
อยู่พี่พัดแบบอยู่แถวชนบทแด่คนลิ้นบ่หลาย เน็ตหลุดอีกแล้ว ตอนนี้ลมกับเอื้อยเพิ่นเรียบร้อยแล้วทุกคนบ่เป็นเรียบร้อยดอกยังว่าหันยังอยากลมกันต่ออยู่แต่ว่าเน็ตบ้านน้องลี่ไฟดับทุกคนเพราะว่าน้องลี่ใช้ Wi-Fi ไฟดับแล้วมันลมต่อบ่ได้ตอนแรกอะลม YouTube หัน Wi-Fi ทางพี่หอมเพิ่นพัดดับไฟฟ้าพัดดับว่าซั่นทุกคนโอ้โหอุปสรรคแฮงแบบลมกันจิว่า 3-4 เทื่อโทรพู้นแหละทุกคนก่อนสิได้คลิปให้มาฝาก PFC ซ้ำนี้ กะลมกันกะม่วนหลายทุกคนเพิ่นเป็นคนที่แบบ ชื่อว่าจั่งใดเป็นคนที่สวยแล้วก็จั่งใด เป็นคนที่สวยแล้วก็แบบเก่งเนาะเพิ่นหากันมีผู้ติดตามครบแสนแล้วก็หาเพิ่นมีผู้ติดตามครบแสน ก็น่าจะได้โดนเติบละ แล้วก็เพิ่งได้รับโล่เนาะทุกคนเนาะยังบ่ได้ลมเรื่องนั้นกันซ้ำแต่ก็ ขอแสดงความยินดีนำเอื้อยเพิ่นเด้อเนาะ ถ้า PFC อยากให้น้องลี่โทรลมกับผู้ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อเนาะถ้าเวลาของน้องลี่แล้วก็เวลาของเพิ่นตรงกันน้องลี่ก็จะมาเฮ็ดคลิปให้ PFC ชมเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่สิขอตัวลาไปกินข้าวกันเด้อตอนนี้ก็12โมงละไฟฟ้ามาแล้วน้องลี่จึงสิแชทคอเพิ่นว่าไฟฟ้าน้องลี่ดับ <laughs> ก็เลยว่าเน็ตตัดไปตามที่ PFC เห็นนั่นเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย